ค่ะ นะพอดีทางพี่อนุวัฒน์นะคะมามาบอกว่า หิวข้าวหรือยังเนาะคนเตรียมงาน
ที่สูงอยู่ลงยาก
โอ้ค่ะจ้ะ วันนี้ก็มีแอดทานตะวันเลี้ยงน้ำแข็งใสเด้อ อ่าเดี๋ยวรอน้ำแข็งมาก่อนเดี๋ยวจะ เสิร์ฟนะคะเดี๋ยวจะเสิร์ฟนะคะจ้ะ นี่ค่ะเพิ่นก็ปักต้นขัดมอนนะคะ
เอาหมดระบ่
เมื่อกี้เราก็ไปตักต้นขัดมอนกับชาวบ้านมาด้านหน้านะ เอฟ ซี ทางนู้นก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะฮะ จ้ะ อ่าฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งที่เตรียมโมบายนะคะทุกคนเนาะนี่ค่ะสวยงามมากๆเลยนะคะ อันนี้เดี๋ยวรดน้ำช่วงเย็นเนาะเพราะว่าเสือบอกว่าขอทำงานก่อนไม่งั้นถ้ารดตอนนี้มันจะเปียกทำงานไม่สะดวก นะคะจ้ะก็ขอเลื่อนเวลาการรด นะ โอ้โหนี่นะคะสวยงามมากเลยใครทำเนาะนี่ <laughs>
คนสวยค่ะ
นี่นะคะอันนี้ก็เป็นนางรำจำปาดงนะคะทางฝั่งนี้นะคะเขาเรียกว่าเพื่อนบ้าน อ่าเพื่อนบ้านนะคะ โอ้สวยงามอันนี้ก็ยูทูบเบอร์เรานะปุ๊ระเบิดคูโอ้ไม่ใช่ <laughs> ปุ๊นะคะแม่น้องหมิวลูกยายนะคุณอุไรวันนะคะ <laughs> จะบอกว่ายายฮันนี่ก็ไม่ได้ก็เปลี่ยนชื่อแล้ว <laughs> นะคะอืม อ่าทางนี้ก็กางเต็นท์เรียบร้อยแล้วนะ เอฟ ซี เนาะ เนี่ยนะเพิ่นก็กางเต็นท์กางอะไรเรียบร้อยแล้วเนาะเนาะทางนู้นเนาะ
แอน
เออ
เมนูอะไรคะ
อ่ะเดี๋ยวเราก็จะไปอัปเดตก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเนอะแป๊บหนึ่งเด้อนะนี่ค่ะกางเต็นท์เรียบร้อยนะคะทางฝั่งนี้นี่ค่ะมีหนึ่งเต็นท์สองเต็นท์สามเต็นท์สี่เต็นท์ห้าเต็นท์อยู่ฝั่งนู้นนะคะนู่น นะคะอ่า เมื่อกี้ไปช่วยชาวบ้านปลูกต้นขัดมอนมานะคะแล้วก็ขนน้ำเพราะว่าจะเตรียมเอ่อลงถังนะคะเดี๋ยวรอน้ำแข็งมาก่อนยกน้ำแข็งกับถังน้ำแข็งไม่ไหวค่ะต้องรอ คนช่วยยกค่ะเพราะว่าผู้หญิงเราเนาะยกโอ้โหถังใหญ่มากไม่ไหวอะ เอฟ ซี นี่ค่ะโคมไฟสวยมากเลยมีสีเหลืองสีชมพูสีเขียวสีแดงสีส้มโอ้โหดูนะฮะนี่คนสวยๆเขาก็จะทำอะไรที่มันสวยๆทุกคนเนาะ
ใช่ค่ะ
เออนะ <laughs> สวยมากเลยค่ะถ้ามองมาจากมุมด้านนู้นนะจะสวยมากเลย นะทุกคน เออ นี่ค่ะถ้าถ้าตอนกลางคืนจะมองมุมนี้จะสวยมาก เออจะสวยจริงๆนะทุกคนนี่ค่ะ นี่นะคะ นี่ก็เป็นฟางที่เราไปขนมานะทุกคน นี่สวยงามนะ จุดนี้ก็นำทีมโดยเสือพาไปนะฮะปุ๊ นะดูแลฮะ นี่ฮะโอ้โหดูนะนี่นะฮะโอ้โหดู <laughs> นี่โอ้ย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 อันนี้คือหัวหน้าทีมฮะหัวหน้าทีมเรื่องโมบายนะตอนนี้ <laughs> หิวน้ำหิวน้ำฮะ
หิวน้ำหิวน้ำ
อู้นี่ค่ะ เอฟ ซี ดูมุมนี้จะสวยมากเลยค่ะนี่ขนาดยังไม่เสร็จนะคะเนี่ย <laughs> ขนาดยังไม่เสร็จนะยังสวยขนาดนี้เลยนะเนี่ย โอ้สวยงามมากวันนี้มีขนมเบเกอรี่จากร้านเค้กนะคะ เลี้ยงนะคะหกสิบก็หกสิบกล่องเนอะ นะคะนอกจากแอดมินทานตะวันนะคะตอนนี้อยู่ที่ครัวเรียบร้อยแล้วนะคะ นะก็วันนี้ทุกคนก็จะได้ทานกัน วันนี้น่ารักมากเลยค่ะแอดมินของช่องป้าแตนนะคะ เลี้ยงขนมเบเกอรี่หกสิบกล่องนะคะน้ำแข็งใสนะคะ โอ้เม้งเม้งพักเที่ยงแล้วพี่น้องโอ้โหดูนี่ค่ะก็
วอนไทยเทวาลูกตั้งใจมากราบองค์พ่อปู่ปู่ปาริจิตคำชูให้ลูกอยู่สู้กับปัญหา บนทางก้าวย่างแสงสว่างได้ปู่นำพา ให้ลูกก้าวข้ามปัญหาด้วยแรงศรัทธาจึงมาหาปู่ ปู่จ้า ลูกมาแล้วนะลุงพล หมู่มารผจญ หลุดพ้นด้วยบารมี องค์ปู่ปาริจิต พิชิตหมู่มารภัยรีกราบปู่ลงทินดินนี้ขอบารมีองค์ปู่นำทาง อิมินาสการเรนะชัยยะชัยยะ ปาริจิตนาคราชมหาลาภังประสิทธิเมนะมะนาโค อิริยะเมตไตรโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ วอนไทยเทวาลูกตั้งสัจจาต้องมาหาปู่ ปู่ปาริจิตคำชูให้ลูกรู้สู้กับปัญหา บนทางก้าวย่างแสงสว่างได้ปู่นำพา ให้ลูกก้าวข้ามปัญหาด้วยแรงศรัทธาลูกจึงมาหาปู่ ปู่จ้า ลูกมาแล้วนะลุงพล หมู่มารผจญ หลุดพ้นด้วยบารมี องค์ปู่ปาริจิต พิชิตหมู่มารภัยรีกราบปู่ลงทินดินนี้ขอบารมีองค์ปู่นำทาง ปู่จ้า ลูกมาแล้วจำปาดง ลูกก้มกราบลงหนุนนำด้วยบุญความดี องค์ปู่ปาริจิต พิชิตหมู่มารภัยรีกราบปู่ลงทินดินนี้ขอบารมีองค์ปู่นำทางกราบปู่ลงทินดินนี้ ด้วยบารมีปริจิตนา คา วอนไทยเทวาลูกตั้งใจมากราบองค์พ่อปู่ปู่ปาริจิตคำชูให้ลูกอยู่สู้กับปัญหา บนทางก้าวย่างแสงสว่างได้ปู่นำพา ให้ลูกก้าวข้ามปัญหาด้วยแรงศรัทธาจึงมาหา ปู่ ปู่จ้า ลูกมาแล้วนะลุงพล หมู่มารผจญ หลุดพ้นด้วยบารมี องค์ปู่ปาริจิต พิชิตหมู่มารภัยรีกราบปู่ลงทินดินนี้ขอบารมีองค์ปู่นำทาง อิมินาสการเรนะชัยยะชัยยะ ปาริจิตนาคราชมหาลาภังประสิทธิเมนะมะนาโค อิริยะเมตไตรโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ วอนไทยเทวาลูกตั้งสัจจาต้องมาหาปู่ ปู่ปาริจิตคำชูให้ลูกรู้สู้กับปัญหา บนทางก้าวย่างแสงสว่างได้ปู่นำพา ให้ลูกก้าวข้ามปัญหา ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงมาหา ปู่ ปู่จ้า ลูกมาแล้วนะลุงพล หมู่มารผจญ หลุดพ้นด้วยบารมี องค์ปู่ปาริจิต พิชิตหมู่มารภัยรีกราบปู่ลงทินดินนี้ขอบารมีองค์ปู่นำทาง ปู่ จ้า ลูกมาแล้วจำปาดง ลูกก้มกราบลงหนุนนำด้วยบุญความดี องค์ปู่ปาริจิต พิชิตหมู่มานไพรีกราบปู่ลงทินดินนี้ขอบารมีองค์ปู่นำทางกราบปู่ลงทินดินนี้ ด้วยบารมีปริจิตนา คา วอนไทยเทวาลูกตั้งใจมากราบองค์พ่อปู่ปู่ปาริจิตคำชูให้ลูกอยู่สู้กับปัญหา บนทางก้าวย่างแสงสว่างได้ปู่นำพา ให้ลูกก้าวข้ามปัญหาด้วยแรงศรัทธาจึงมาหา ปู่ ปู่จ้า ลูกมาแล้วนะลุงพล หมู่มารผจญ หลุดพ้นด้วยบารมี องค์ปู่ปาริจิต พิชิตหมู่มารไพรีกราบปู่ลงทินดินน ขอบารมีองค์ปู่นำทาง อิมินาสการเรนะชัยยะชัยยะ ปาริจิตนาคราชมหาลาภังประสิทธิเมนะมะนาโค อิริยะเมตไตรโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ วอนไทยเทวาลูกตั้งสัจจาต้องมาหาปู่ ปู่ปาริจิตคำชูให้ลูกรู้สู้กับปัญหา บนทางก้าวย่างแสงสว่างได้ปู่นำพา ให้ลูกก้าวข้ามปัญหา ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงมาหาปู่ ปู่จ้า ลูกมาแล้วนะลุงพล หมู่มารผจญ หลุดพ้นด้วยบารมี องค์ปู่ปาริจิต พิชิตหมู่มารภัยรีกราบปู่ลงทินดินนี้ขอบารมีองค์ปู่นำทาง ปู่จ้า ลูกมาแล้วจำปาดง ลูกก้มกราบลง หนุนนำด้วยบุญความดี องค์ปู่ปาริจิต พิชิตหมู่มารภัยรีกราบปู่ลงทินดินนี้ขอบารมีองค์ปู่นำทางกราบปู่ลงทินดินนี้ ด้วยบารมีปริจิตนาคา วอนไทยเทวาลูกตั้งใจมากราบองค์พ่อปู่ปู่ปาริจิตคำชูให้ลูกอยู่สู้กับปัญหา บนทางก้าวย่างแสงสว่างได้ปู่นำพา ให้ลูกก้าวข้ามปัญหาด้วยแรงศรัทธาจึงมาหาปู่ ปู่จ้า ลูกมาแล้วนะลุงพล หมู่มารผจญ หลุดพ้นด้วยบารมี องค์ปู่ปาริจิต พิชิตหมู่มารภัยรีกราบปู่ลงทินดินนี้ขอบารมีองค์ปู่นำทาง อิมินาสการเรนะชัยยะชัยยะ ปาริจิตนาคราชมหาลาภังประสิทธิเมนะมะนาโค อิริยะเมตไตรโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ วอนไทยเทวาลูกตั้งสัจจาต้องมาหาปู่ ปู่ปาริจิตคำชูให้ลูกรู้สู้กับปัญหา บนทางก้าวย่างแสงสว่าง
มันเป็นอะไรของคืน
ได้ปู่นำพา ให้ลูกก้าวข้ามปัญหาด้วยแรงศรัทธาลูกจึงมาหา
เราก็จะไปผัดกะเพรารอบสองกินมั่งสิกินมั่งสิกินมั่งสิกินมั่งเร็ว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 กินมั่งเร็ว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 
ลูกมาแล้วนะลุงพล
หนึ่งหกหนึ่ง เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด
หมู่มารผจญ หลุดพ้น ด้วยบารมี
อ๋อมันกินหลาย
เดี๋ยวจะไปเอาใหม่ถ้าไม่พอ
ผมเกิดที่ผม
ต้องมาสองโล
ผมเจอหลายหมู
เออก็บอกทำไมนึกว่านี่ว่าจะบอกแล้ว เอาคิดเขาบอกกิน
ผมเห็นทอดาวผมดูผมถึงถามมา
ของหวานนะ
เอาจัดหนักๆ
ของหวานหน่อย
บ้าน ยังคงยังไม่ขึ้นเท่าไหร่
มันจะได้เป็นมันจะได้เป็นส่วนรองน้ำตาลน้ำเดียวนะ
ผู้ใหญ่โทรหาผมด้วยเสาเนี่ย หัวบ้านหมูนี่โอ้ยเดี๋ยวพอผมมาต่อทอน้ำอยู่แล้วผม
ไม่ใช่ไม่ได้ไปขาย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมมาผมจะออกมาใหม่
เดี๋ยวเย็นมันก็ไม่มีอีกนะเพราะเดี๋ยวเขาจะกลับเดี๋ยวก็เสร็จเขากลับแล้ว เมื่อกี้บอกไม่ทันที่มาให้มา
เออแต่มาถ่ายกับหมูบืดแล้ว
หมูเหมือมาอีกพรุ่งนี้เดี๋ยวมีพรุ่งนี้มีอาหารอีกพรุ่งนี้มาช่วยกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมมา
เดี๋ยวเย็นเขามีรำอีก
ซ้อมมาครับ
มา
แล้วผมผมถือกล่องว่าหมูขึ้น หมูลอยบ้านเลยนะ เดี๋ยวผมมาใหม่ ว่าเขามาต่อท่อน้ำอยู่นั่นผมเขามาสกัดมันลังลังน้ำ เอาคู่ไปกันเลย
มีใครรับเพิ่มไหมคะมีใครรับเพิ่มไหมใครเอาเสียบอยเสียบอยอ่ะของพี่อ่ะพอดีเลยพอดีเลยเสียบอยอ่ะ
ฮะ โอ้ขอบคุณครับ
อ่า ก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ขอบคุณแอดทานตะวันด้วยนะคะ ที่สนับสนุนน้ำแข็งใสนะคะขอบคุณมากๆ
เอา
บอก
มีมีกล้องจ้องแนมเรา
บอกอยู่สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ระมัดระวัง
เอากิน